จะรีบไปไหนล่ะแก หรือว่าแกจะรีบไปหาผัว
ผัวเผื่ออะไรล่ะแก แกก็รู้ว่าฉันไม่มีผัว
อุ๊ย ฉันลืมไปอะแก ฉันลืมไปว่าแกไม่มีผัว แต่ว่าฉันอะมีผัวแล้ว
ผัวเหรอ แบบนั้นได้เรียกผัวเหรอแก ผัวชาวบ้านเขามากกว่าไหมอะ
ไม่ ไม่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  จะรีบไปไหนล่ะแก หรือว่าแกจะรีบไปหาผัว
ผัวเผื่ออะไรล่ะแก แกก็รู้ว่าฉันไม่มีผัว
อุ๊ย ฉันลืมไปอะแก ฉันลืมไปว่าแกไม่มีผัว แต่ว่าฉันอะมีผัวแล้ว
ผัวเหรอ แบบนั้นได้เรียกผัวเหรอแก ผัวชาวบ้านเขามากกว่าไหมอะ กวาง ฉันว่าแกก็ดูสวยดีนะ แต่ทำไมชอบไปเป็นเมียน้อยเขาอะ
แต่ฉันก็ยังดีนะ ที่มีตำแหน่งได้เป็นเมียน้อย ไม่เหมือนกับแก ที่ยังหาผัวไม่ได้สักที
ที่ฉันยังหาผัวไม่ได้เพราะฉันเลือก
อุ๊ย พูดดูดีนะแก ฉันเลือก หรือว่าไม่มีใครเลือกกันแน่ แกนี่อาภัพรักจังเลยนะไมค์ตั้งแต่สมัยเรียนจนเรียนจบ แล้วดูดิ ตอนนี้ก็มีงานทำแล้วอะ ไม่เห็นมีผู้ชายหน้าไหน มาสนใจแกสักคนเลยอะ ก็อย่างว่าล่ะนะ หน้าตาแกนี่ก็ไม่ได้ดูขี้เหร่นะ แต่ว่าเสน่ห์ไม่สะดุดตาจ้ะ ฉันว่านะ สภาพอย่างแกเนี่ย มีหวัง ได้ขึ้นคานแน่ๆเลยว่า <laughs> อุ๊บ ฉันไปก่อนดีกว่า
กวางนะกวาง เกม แกว่าฉันดูเป็นไง ดูดีไหม ดูมีเสน่ห์ไหม
แกเป็นอะไรของแกเนี่ย แกมาถามฉันทำไมอ่ะ
แกก็ตอบฉันมาก่อนสิ ว่าไง
ก็ ดูสวยดีนะ นี่ฉันถามจริงเหอะ แกถามฉันทำไมอ่ะ
ก็กวางอะสิ มันมาว่าฉันว่าที่ฉันไม่มีแฟนเพราะไม่มีเสน่ห์
นี่แก อยากมีแฟนว่างั้น นี่แกอย่าไปฟังคำพูดไอ้กวางมันเลยแกอยู่คนเดียวอะดีแล้ว อยู่โสดๆเนี่ยทำอะไรก็ได้ นี่ แกอย่าไปเชื่อคำพูดไอ้กวางมันเลยนะ ไอ้กวางอ่ะมันสายปนเปื้อผู้ชายตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแก
แต่ฉันไม่ชอบที่มันมาดูถูกฉัน
นี่มาย ดูถูกเรื่องเนี้ยไม่เห็นจะน่าอายเลย สำหรับฉันนะไร้สาระตายไป นี่ ฉันจะทำงานส่งลูกค้าแล้วแกไปหาทำงานได้แล้วไป
ฉันจะไม่ยอมขึ้นคานแน่ แล้วก็จะไม่ยอมให้แกมาดูถูกฉันด้วย กวาง
พี่ต้นถามจริงทำไม คิดยังไงอะ ถึงยอมตกลงปรงใจกับพี่ต้น ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ย มายปฏิเสธพี่ต้นทุกครั้งเลยนะ
ก็ แต่ก่อนที่มายปฏิเสธพี่ต้น มายก็อยากลองใจพี่ต้นนะคะ แล้วก็อยากพิสูจน์ว่าพี่ต้นรักมายจริงๆ
ตั้งแต่เมียพี่ต้นตายไปเนี่ย พี่ต้นก็ไม่เคยมองใครเลย จนกระทั่ง มาเจอมายนี่แหละ
ค่ะพี่ต้น
ใครโทรมาวะเนี่ย เอ้าพี่ป๊อก ฮัลโหลพี่ป๊อก ว่าไงพี่
นี่ไอ้เล็ก ไอ้ต้นน่ะมันนอกใจแก ตอนนี้ฉันเห็นมันนั่งจูจีอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง คนนี้น่าจะเป็นคนใหม่ของมัน ทั้งสาวทั้งสวยเลยนะเว้ย เดี๋ยวฉันจะแชร์โลไปให้ แกรีบมาเดี๋ยวนี้เลยนะ มาจัดการมาเลย
เอาอีกแล้วเหรอ ไอ้ผัวเฮงซวยไอ้ต้นเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เออพี่รีบแชร์โลมาเลยนะฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ จ้าจ้าจ้า ไอ้ต้นไอ้ผัวเฮงซวยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
มีความสุขจังเลยค่ะพี่ต้น
พี่ต้นก็เหมือนกัน พี่ต้นมีความสุขมากที่ได้อยู่กับมายทุกวันแบบนี้
ไอ้ต้น
เฮ้ยเฮ้ยเล็ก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 
แหม มีความสุขจริงนะเดี๋ยวมึงทุกข์แน่นอน
แล้ว เล็กมาได้ไงเนี่ยฮะ
มาได้ไงมึงไม่ต้องรู้หรอกทำไมเหรอฮะเมื่อไหร่มึงจะพอสักที
แล้วเล็กรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
เรื่องแบบนี้นะมันปิดไม่มิดหรอกทำไมเหรอฮะนี่ทำไมชอบเห็นนรกเป็นสระว่ายน้ำถึงได้ลงไปเล่นกันจังและอย่างเธอนะดูดีดูสะดูสวยทำไมหรอหาผัวไม่ได้ไงถึงไม่แย่งผัวชาวบ้านอะหรือว่าไม่สดไม่ซิงหรือไงชอบแย่งผัวชาวบ้านเขาอะฮะ
ไหนพี่ต้นบอกว่าเมียพี่ตายไปแล้วไงคะ
โห ไอ้ต้นนี่มึงพูดว่ากูตายเลยเหรอมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอมึงกลับบ้านเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กลับบ้านเลยนะไอ้สารเลวกูจะจับมึงขังรวมกับกุ้งหมามึงจะได้ไม่ต้องออกไปผสมพันธุ์ที่อื่นไปกลับบ้าน
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ ยโอ้ย โอ้ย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 เบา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 เจ็บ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 โอ้ยกลัวแล้ว
ไป ไปเลย มึงว่ากูตายเลยเหรอนี่มึงกล้าเอากูไปเล่นอย่างนี้เลยเหรอมึงกลับบ้านเลยนะ
กลัวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเล็กเล็กโอ้ยยอมยอมแล้วยอมแล้วยอม
แหม สารเลวจริงๆ
โอ้ยโอ้ย
นี่ เกือบจะเสียตัวเพราะคำพูดดูถูกของเพื่อนเหรอเนี่ย
อุ๊ย พูดดูดีนะแก ฉันเลือก หรือว่าไม่มีใครเลือกกันแน่ แกนี่อาภัพรักจังเลยนะไมค์ตั้งแต่สมัยเรียนจนเรียนจบ แล้วดูดิ ตอนนี้ก็มีงานทำแล้วอะ ไม่เห็นมีผู้ชายหน้าไหนมาสนใจแกสักคนเลยอะ ก็อย่างว่าล่ะนะ หน้าตาแกนี่ก็ไม่ได้ดูขี้เหร่นะ แต่ว่าเสน่ห์ไม่สะดุดตาจ้ะ ฉันว่านะ สภาพอย่างแกเนี่ย มีหวัง ได้ขึ้นคานแน่ๆเลยว่า <laughs> อุ๊บ ฉันไปก่อนดีกว่า
โอ๊ย ไม่น่าคิดสั้นเลยอะ
Speed and action.
เกม แกว่าฉันรู้เป็นไง
ปังปังปัง
อ้าว
อยู่นั่น
อ่าเข้าใหม่
โอเคไป หงุดหงิดกว่านี้ลูกหงุดหงิดกว่านี้
ว่าไง
ก็ดูดีนะ เออ นี่ฉันถามแกจริงๆอะ แกถามฉันทำไมอะ
ก็กวางอะสิ มันมาว่าฉันว่าที่ฉันไม่มีแฟนเพราะไม่มีเสน่ห์
โอ้ยอยากมีแฟนว่างั้น นี่
ลุกขึ้นอันนี้ลุกขึ้นนะโทษทีโอ้ย
เอา พุ่งกลับไม่บอกอะนี่
โทษที ลืม
โอ้โห
อันนี้เอาที่ใหม่เข้าที่ตรงนี้มอง
ขอโทษนะพุ่งกลับเลยนะครับ
แล้วฟังมองแล้วก็ หน้าตาดีนี่
หน้าตาดี แล้ว
ไอ้ต้น
อุ้ย เฮ้ยเล็ก
แหม
เล็ก
มีความสุขจริงนะมึงเดี๋ยวมึงทุกข์แน่
เออ เออเล็กมาได้ไงเนี่ย ฮะ
มาได้ไงมันไม่เกี่ยวหรอกทำไมเหรอฮะนี่ ทำไมมึงชอบเห็นนรกเป็นสระว่ายน้ำกันจังมึงถึงลงไปเล่นกันจังอะฮะ แล้วเธอก็อีกคนนึง
เดี๋ยวตกใจเล็กมาได้ไงเนี่ยไม่ต้องรู้หรอกว่าจะมาได้ไง
ไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันมาได้ไงอะ
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่จะรู้จักพอสักทีฮะ
นี่แหละเขาจะได้ถามว่า
โอเคโอเคโอเคครับ
รู้เรื่องนี้ได้ไง
โอเค
เรื่องนี้ปิดไว้มิดหรอกนะ
เออ
เข้าตรงนี้นะเข้าตรงนี้เข้าที่ใหม่กำลังจะจูบแล้วก็เล็กมาเล็กชิดอยู่ฝั่งนี้เลย
เข้าตรง
เล็กชิดอยู่ฝั่งนี้ได้เลยชิด
ไหน
ไอ้ต้นนี้พร้อมเดินเลยเดินด้วย เห็นไหมเห็นไหม
มี
โอเค
ไม้ไปขวาอีกได้ป่ะขวาเลย
ชิดขวาพี่ต้น
เออนิดเดียวโอเคอย่าบัง
กล้อง speed
Keep low and
And action
ไอ้ต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เดี๋ยว
ก่อน
ใจเย็นเดี๋ยว
กล้องใจเย็นๆจะด่าอย่างเดียวเลย มึงคิดว่าพี่ต้นเป็นกูไงกล้อง speed and action.